อาหารนี่มื้อนี้เป็นอาหารแบบเอ่ออีสานของข้อยมัก ของคุณแม่บนชอบนะคะ แล้วก็จะมีแจ่วนะคะปลาแดกนัวๆแล้วก็นึ่งปลา แล้วก็ไข่ต้ม ไข่ต้มเป็นยางมะตูมเลย ด้วยใส่ปากโลด อืม วิตามินเยอะ ใส่ปลาแดกเยอะ อืม มีผัก อืม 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 ข้าวเหนียวแซ่บ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวอืม กินข้าวกันอืม ด้วยใส่ปลาแดกนัวๆอืม อืม มาเด้อ อืม